มีน้องตีมาแซวด้วยแคปชั่นแคปแคปชั่น
ล่าสุดในช่วงวาเลนไทน์แคปชั่น
อ๋อเออ
เขาแซวว่าโอ้โห
นั้นแคปชั่นนั้น
คนคนนั้นเขาเป็นขาประจ
เออ
แต่แม่ก็ไปต่อไม่ถูกไงคะ คือยังไงคะมันช็อต feel หรือว่ามันจึ้งใจยังไงคะแม่
ำก็ก็แล้วแต่อ่านบางทีก็ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นต่อไง
อ่าก็คือแม่แม่แต่งมาคล้องแล้วเขาคล้องกว่า
อ่าใช่ก็แบบอ่ะเล่นต่อเหรอมีคู่แข่ง
เออ
อ่
เออ
อ่ะบางทีก็ยอมแพ้ไปก็
า
อ่า
เออก็บอกไปไม่ถูก
คนก็กรี๊ดอยู่นะคะพี่แอฟ
คนก็มา คนมากรี๊ดมาจิ้นอีกแล้วอะไรอย่างนี้แม่
อ๋อก็ก็ถ้าบอกแล้วอะไรที่แฟนคลับ happy ก็ happy ค่ะ
อ่าแม่ก็คือเอ็นดูเอ็นดูน้องตี
<laughs> ใช้ใช้คำเดี๋ยวก่อนนะกำลังจะตอบรับเนี่ยมันคำนี้ดีไหมเนี่ย
เอ็นดูเอ็นดูน้องตี
<laughs> ค่ะตีเขาก็น่ารักค่ะที่เขาก็คือลงอะไรไปเขาก็จะแบบเล่นด้วย feedback อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเวลาเจอตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยหรือได้จะพูดคุยกันเนี่ยเขาหยอดอย่างนี้เก่งไหมครับพี่แอฟ
ไม่เคยแซวเลยค่ะไม่
หรอ
แสดงว่าเก่งแต่ในโซเชียลใช่ไหมคะ
ไม่เคย ใช่ค่ะ
เออ